Where to?
กลับเข้าสู่กิจกรรม TARO Save the Sea ปี 3 นะคะ ร่วมกับ Bang Channel ตอน The Fish Fun House ทริปสร้างบ้านปลามหาสนุกค่ะ และมาถึงกิจกรรมแรกในวันนี้ของเราแล้วนะคะ เราจะมาเนรมิตชายหาดจอมเทียนให้สวยงามปราศจากขยะกันค่ะ ดิฉันได้เปรียบเพราะว่าดิฉันพกเครื่องดูดฝุ่นมาด้วยทั้งสองทีมนะคะ ระหว่างทีมสีเหลืองกับทีมสีฟ้านะคะ ต้องแข่งกันเก็บขยะบริเวณนี้ค่ะ แต่ไม่ธรรมดานะคะ เรามีตัวช่วยจากน้องๆ โรงเรียนโพธิสัมพันธ์วิทยาคารมาช่วยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าระหว่างทีมสีฟ้ากับทีมสีเหลือง ใครที่จะเก็บขยะได้มากกว่ากัน ใครที่จะได้คะแนนมากกว่ากัน และไม่ถูกคัดออกไปจากโลกใบนี้ค่ะดิฉันไปเตรียมเครื่องดูดฝุ่นก่อนนะ
เป็นหุ่นยนต์เป็นเครื่องกลที่เดินไปตามระบบ ใครว่าง่ายเราว่าตามทั้งที่ไม่เข้าใจเป็นอย่าง
การเก็บขยะของเรายังไม่ธรรมดาไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรามีอุปกรณ์เสริมเป็นตัวช่วยค่ะ เพื่อช่วยให้กิจกรรมการเก็บขยะของเราทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ทั้งสองทีมมีอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนอยู่บนรถค่ะ เรามีกิจกรรมให้ร่วมเล่นเกมตอบคำถาม เพื่อชิงรางวัลชิงอุปกรณ์เหล่านี้ด้วย ใครตอบได้ 3 ข้อใน 5 ข้อก็รับไปเลยค่ะ Taro Bonus Prop นะคะ เป็นอุปกรณ์พิเศษเพื่อจะมาช่วยส่งเสริมกิจกรรมการเก็บขยะของเราให้ทำได้ดียิ่งขึ้นค่ะคำถามก็ง่าย ๆนะคะ ตัวอย่างเช่น บริเวณชายหาดในประเทศไทยทั้งหมด ขยะที่มันเยอะที่สุด เป็นขยะอะไรระหว่างถุงพลาสติกกับก้นบุหรี่ค่ะ โอ๊ยตาย เอาหัวแม่โป้งเท้าคิดยังออกเลยนะคะตอบค่ะ ถุงพลาสติกค่ะคำถามง่ายๆแค่นี้นะคะ ใครตอบได้ 3 ข้อใน 5 ข้อ รับไปเลยค่ะ อุปกรณ์เสริมเหล่านี้ค่ะ
จนหัวใจเต้นแทบไม่เป็นจังหวะร่างกายก็เริ่มเคลื่อนไหว
<laughs> และทีมที่ชนะได้แก่ทีมสีฟ้าค่ะ รับไปเลยนะคะ อุปกรณ์ช่วยพิเศษของเรา Taro Bonus Prop ค่ะ รับรองเก็บขยะได้ดีกว่าอีกทีมหนึ่งแน่นอนค่ะ กติกาการเก็บขยะในครั้งนี้นะคะ มีเวลาให้ทั้งหมด 30 นาทีค่ะ สุดท้ายทุกคนต้องกลับมารวมตัวกันที่จุดนัดพบตรงนี้แหละค่ะ แต่ถ้าใครมาสายนะคะ 1 นาทีตัด 1 คะแนนต่อ 1 คนนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปร่วมลุ้นกันดีกว่าค่ะ ว่าทีมไหนจะเก็บขยะได้มากกว่ากันระหว่างทีมสีเหลืองกับทีมสีฟ้าค่ะ ไป
Double love love love
จะเป็นรักให้เธอ
Double kiss kiss kiss
อะไรได้มั้งคะ
ใหญ่มาก
อะไรนะคะ
เชือกค่ะ
เชือกใหญ่มาก หนูเห็นขยะอะไรแถวนี้เยอะคะลูกขา
ก็ ขวดน้ำอ่ะ
ขวดน้ำ
พลาสติกด้วยค่ะ
พลาสติกแล้วมีอะไรอีกคะ
ขยะเยอะแยะ
ขยะค่ะดิฉันถามว่ามีขยะอะไรบ้างน้องบอกว่าอ๋อมีขยะเยอะแยะ ดีค่ะลูกขา
ได้
มีอะไรขยะแถวนี้มีอะไรบ้างอะ
ถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกเต็มเลยครับ
ขยะสังคมอย่างพี่เก็บไปไหม
เก็บครับ
สู้ซาลอยขึ้นบนฟ้า จะได้หัวใจไม่เปลี่ยว
นิกกี้นิกกี้ นิกกี้เป็นหัวหน้าทีมสีอะไรลูก
สีเหลืองครับ
ถามจริงๆนะ
ครับ
ตอบจริงๆนะ
ตอบจริงครับ
ได้ช่วยอะไรเขาบ้างเนี่ย
ช่วยกำลังใจครับบอกน้องครับนั่งเลยครับขยะเก็บเร็วเก็บเร็ว
พี่มีวิธีหนึ่งหนูจะเพิ่มคะแนนให้กับทีมหนูได้
ทำยังไงครับ
หนูลงไปอยู่ในถุงขยะสิลูก
อุ้ยคนมันไม่ใช่ขยะมีกจีจะเข้ามาได้ยังไงล่ะคะ
เก็บอะไรมาได้บ้างวันนี้
ทีมผมเนี่ยเน้นเก็บขยะของจริงนะครับเราจะไม่เอาอะไรมาที่ทำให้ถุงขยะหนักแต่เราจะเอาแบบจริงๆแบบขวดพลาสติกนี่เห็นไหมขวดพลาสติกเอ้ยพวกเศษหลอดเอ้ย
น่ากินอยู่เนาะ
บ้าขยะนะครับ
อ้าวกินไม่ได้เหรออ้าวเหรอ
มาห้องสักที
เก็บขยะเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
พี่ไม่เชื่อหรอกหนูยืนถือทาโร่อร่อยมีโปรตีนจากเนื้อปลาอยู่ในมือขนาดนี้เดี๋ยวต้องเก็บไปทานไปใช่ไหม
ก็ใช่อะค่ะว่าเหนื่อยก็กินทาโร่ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องยังไงทานเสร็จแล้วซองพลาสติกเอาใส่ไว้ในถุงขยะของเรานะคะจะได้เพิ่มคะแนนของเราถูกไหม
ถูกค่ะ
ดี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 แกะเลยแกะเลยเอาไหมพี่กินแล้วหนูเอาขยะไป ไม่ได้เหรอ
คนมันรอมันรอแย่แกรีบมารีบมารีบมาจอบู
เราเร็วๆเหลือ8 นาทีแล้วลูก หนู เก็บขยะอะไรได้บ้างคะลูกขา
หนูได้ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายไม่ถือว่าเป็นขยะนะลูกอันนั้นเป็นของมีค่า
ค่ะ
จะเก็บมาไหม
ไม่ได้เก็บค่ะ
นั่นทำไม
ทิ้งไว้เขาทะเลเขาเล่นน้ำอยู่ค่ะ
อ๋อไปงั้นรีบไปรวมพลเลยลูกไปค่ะ ลูกสาวโทน่าเอ็นดูเนาะ
จะเป็นรักให้เธอ
หยุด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 อุ้ยเวลาจะหมดแล้วแต่แป๊บเดียวนะเก็บอะไรมาได้เหรอลูกค้า
เก็บได้เยอะค่ะ ทั้งก้นบุหรี่เอ่ยซองขนมเอ่ยพลาสติก
หรอ
มืออะไรพวกนี้
ทีมของหนูมีทาโร่โบนัส prop ไหม
ไม่มีค่ะ
เขาได้อะไรกันบ้างอ่ะ
อันนั้นเหรอคะเมื่อกี้หนูได้อะไรมา
ไม้คีบเหรอแล้วก็ที่โกยผงใช่ไหมอ๋อนี่ก็ใช่หรือเปล่าน้องน็อตอันนี้ทาโร่โบนัส prop หรือเปล่าลูก
ใช่ครับผมนี่ไงเป็นคลาดเป็นคลาด
พี่ถามจริงๆหนูได้ช่วยเขาหรือเปล่า
ช่วยจริงๆ
ทำอะไรบ้าง
ผมสัญญาผมได้ไปขูดหินตรงนั้นครับ
ขูดหิน
ใช่
ขูดหินขูดหินขูดหินปูนไม่ให้หมอฟันแล้วลูกค่ะ
มันเป็นหินที่เกาะทุ่นไว้มันสกปรกแล้วก็มีแบบพวกขยะที่อยู่กับฝรั่งอะครับ
ขยะที่อยู่กับฝรั่ง
ฝรั่งเขาทานอาหารเสร็จแล้วแบบ
ไปขอเขาอย่างนี้
ขอขยะ
ฉลาดนี่เป็นความจริงหรือเปล่า
จริงก็ได้ค่ะ
จริงๆแต่เราไม่ได้ไปกับกลุ่มน้องนี้ไปกับกลุ่มน้องอีกกลุ่มนึง
จริงก็ได้
ครับผม
น็อตยอมรับแล้วไปรวมพลตรงนั้นเลยไป
โอเค
มาเป็นรักให้กัน Kiss กันคนละที
อย่ามัวคิดอ่ะ
Oh baby double
อ๋อ <laughs> ครบ 30 นาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมานับคะแนนกันแล้วค่ะว่าทีมไหนจะได้ขยะมากกว่ากัน แต่เรามีคะแนนพิเศษให้นะคะสำหรับทีมไหนนะคะ ที่เก็บขยะมาชิ้นเดียวที่ยาวที่สุดนะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ 10 คะแนนค่ะ และอีกอย่างนะคะ ถุงดำค่ะ ถุงเดียวที่หนักที่สุดนะคะ ก็รับไปอีก 10 คะแนนเช่นเดียวกันค่ะ กติกาปกติของเรานะคะ จะตรวจนับจากขยะที่เก็บมาได้ 1 กิโลกรัมนะคะ นับเป็น 1 คะแนนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทีมไหนจะได้คะแนนมากกว่ากันค่ะ ไม่สนหรอกมีทาโร่ <laughs> อร่อยอ่ะ ยังมีโปรตีนจากเนื้อปลาด้วยอ่ะ
ทีมสีเหลืองหิ้วหีบนะฮะ
ฮะ
สำหรับขยะถุงดำนะฮะที่หนักที่สุดในถุงเดียวนะครับ ได้ไปถุงเดียว 18 กิโลกรัม
ส่วนทีมสีฟ้า ฟ้าใสใจสู้ซ่า ถุงที่หนักที่สุด หนักไปทั้งหมดเท่าไหร่20เหรอ
เท่าไหร่ 20เหรอ
20ไม่ถึงได้แค่11 กิโลกรั
เพราะฉะนั้นสีเหลืองเป็นฝ่ายชนะไป
ม ปรบมือหน่อยครับ
กิจกรรมแรก Save the Sea ผ่านไปแล้วนะคะ กับการเก็บขยะริมหาดจอมเทียนนะคะ คะแนนเราก็รู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมไปพบกับกิจกรรมต่อไปของเราได้เลยค่ะ การสร้างบ้านปลามหาสนุก อยากรู้แล้วค่ะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับดรธรนะคะ ผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการสร้างบ้านปลาของเราในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะยังไงถามหน่อยค่ะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านปลาทำไมเราต้องสร้างบ้านปลาด้วยอะคะ
เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยทะเลไทยใครก็ทราบดีว่าเป็นทะเลที่สวยงามใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าปัญหาก็คือว่าเราบางทีเราก็ใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นทรัพยากรบางอย่าง เช่นพวกปลาพวกปะการังเนี่ยก็บางแห่งก็เสื่อมโทรมลงนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราก็เลยพยายามหาทางฟื้นฟูทะเล เพื่อที่จะให้ กุ้งหอยปูปลารวมทั้งปะการังเนี่ยมีที่อยู่อาศัย
ค่ะ
ก็เลยเป็นมาถึงโครงการวิจัยที่ทำงานต่อเนื่องกันมาหลายปีในการพัฒนาโครงเหล็กขึ้นมาเพื่อให้เป็นบ้านปลา
อาจารย์ค่ะที่เราเห็นเป็นบ้านปลาแบบนี้ค่ะเวลาลงน้ำไปแล้วค่ะมันจะดำเนินการอย่างไรต่อของมันคะตามธรรมชาติ
เหล็กในน้ำเนี่ยฮะจะเป็นสนิมช้ากว่าบนบกเพราะฉะนั้นผลกระทบจะมีน้อยมากมันจะไปตั้งอยู่ใต้ทะเลจากนั้นเนี่ยตอนช่วงแรกๆประมาณ 1-3 เดือนแรกเนี่ยปลาจะเริ่มเข้ามาอยู่เยอะแยะขณะที่สัตว์ตัวเล็กๆจะเริ่มเกาะติดพอ
อ๋อ
6 เดือนถึง 1 ปีเนี่ยปลาจะมีมากขึ้นพวกม้าน้ำพวกปลาเก๋าก็จะเข้ามาอาศัยขณะที่ปลาการังก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะฮะเมื่อถึง 2 ปีเนี่ยเราก็ประเมินได้ว่าที่เราเคยทำมานะฮะแต่หลังนึงเนี่ย2 ปีเนี่ยจะได้ปลาการังเนี่ยหนักประมาณสัก10 กว่ากิโล
แล้วอย่างสภาพใต้ท้องทะเลของเมืองไทยตอนนี้ค่ะมันสภาพเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
เราก็ต้องยอมรับว่าประเทศไทยใช้ทะเลค่อนข้างเยอะในเรื่องท่องเที่ยวในเรื่องประมงในเรื่องการพลังงานขนส่งเยอะแยะมากมายรวมทั้งสร้างอะไรต่ออะไรริมชายฝั่งทะเลเพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าทะเลเนี่ยมันก็ ต้องรับภาระหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็มีความเสื่อมโทรมเกิดขึ้นบ้าง
ฝากให้อาจารย์เชิญชวน คนที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ค่ะมาช่วยกันร่วมสร้างบ้านปลามาช่วยกันอนุรักษ์ทะเลไทยหน่อยค่ะ
ก็คงจะต้องยืนยันอย่างชัดเจนว่าทะเลคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของประเทศไทยถ้าเกิดเราไม่ทำวันนี้ถ้าเกิดคุณรักทะเลได้แค่ใจไม่ลงมือกระทำเนี่ยทรัพยากรที่ดีที่สุดของเราก็คงจะต้องเสื่อมสลายไปเพราะฉะนั้นถ้าคิดจงทำวันนี้ฮะจะไม่มีพรุ่งนี้สำหรับพวกเราอีกแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ เป็นแค่เพียงการเริ่มต้นนะคะการเอาเหล็กออกมาแบบนี้นะแล้วเดี๋ยวจะเอามาประกอบกันนะให้เป็นลักษณะแบบหนูนุ่นหันไปดูสิที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนั้น
Sturz durch Raum und Zeit, Richtung Unendlichkeit.
พี่คะ
ว่าไงคะ
ทำบ้านปลาทำยังไงอะ
ผมยังไม่รู้เลย ยังไม่รู้เลยเนี่ย
อันนี้เอาอะไรอันนี้เอาอะไรออกมา
อันนี้เอา เขาบอกเอาเหล็กที่มีสองรูตรงกลางออกมาก่อนนั่นแรก
ค่ะ
ผมก็เลยเอาเหล็กแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเอาเหล็กมาทำอะไรก็เลยไปถือไปก่อนเฉย
อ๋อเขาจะเอามาประกอบเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆเป็นคิวบิกแบบนี้หรือเปล่า
ๆใช่ใช่ ใช่ ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แง่ล่ะเพราะเขามีอันสำเร็จไว้แล้วอันนึง
ถูกต้องผมก็ดูไปอย่างนั้นเหมือนกัน
โอเคเดี๋ยวค่อยๆทำไปด้วยกันเนาะ
ครับแล้วพี่ก็จิตได้ทำหรือเปล่า
ทำ
ทำด้วยนะ
เหมือนการกรวดน้ำอ่ะพี่จะแตะอย่างนี้แล้วหนูก็ทำไปพี่จะได้บุญด้วย
โอ้ไม่ใช่
น้องน็อต หนูกำลังขมักเขม้นเลยหนูกำลังทำขนมเบื้องอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับผมตอนนี้ก็กำลังทากะทิลงไปที่เตานะครับผม
เย้ย
ไม่ใช่
ทำอะไรอยู่คะลูก
กำลังทำบ้านปลาครับตอนนี้เนี่ยเราเริ่มตรงที่ส่วนของเสาก่อนครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะไปถึงอาทิตย์เราก็ต้องถึงเสาก่อนถูกต้องไหมฮะ
เย้ย
ไม่ทำส่วนเสาตอนนี้กำลังติดน็อตครับผมเขาบอกว่าให้ติดแบบหลวมๆไปก่อนพอเดี๋ยวได้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำส่วนล่างเพิ่มขึ้น
อ๋อ
ใช่ใช่
ทีมนั้นพี่เห็นทีมนั้นเขาเริ่มจากข้างบนก่อนทีมของน้องน็อตเริ่มจากตรงเสาก่อนมันแตกต่างกันไหมลูก
ครับ ใช่ ผมว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะแตกต่างนะครับเพราะว่ามันน่าจะเริ่มจากทางเสาเป็นส่วนข้างก่อนทั้งด้านบนเนี่ยมันเป็นส่วนที่แบบมันวางพาดได้เลยอ่ะไม่น่ายาก
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสุดท้ายเราต้องเอาทุกชิ้นส่วนมาประกอบกันอยู่ดีใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
โอเคพี่เป็นกำลังใจให้พี่จะแตะตัวหนูแล้วพี่จะได้รับบุญนี้ไปด้วย
ไม่ทำเหรอ ไม่ใช่กรวดน้ำครับผม
ฉันรู้สึกเห็นใจน้องๆทีมนี้เป็นอย่างมากเพราะว่ารู้สึกว่าทำมาตั้งนานแล้วไขเข้าแล้วต้องมานั่งไขออกอีกเพราะรู้สึกว่าจะผิดทำไมล่ะลูกมันผิดเหรอคะ มันผิดยังไงอะคะ
ก็พอดีอันนี้ต้องแบบว่าไปอยู่อันด้านล่างค่ะแล้วก็ฝั่งนี้ค่ะแต่พวกหนูมาใส่กันฝั่งนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็เลยต้องรื้อออกมา
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นการฝึกฝนครั้งหน้าหนูอยู่บ้านหนูจะได้ทำเองได้เนาะ
<laughs> ค่ะ
โอเคดี ตาย ทีมนี้ทำไมมีอะไรมาแขวนอะไรหนูทำไมมันรวดเร็วขนาดนี้ล่ะคะลูก
เพราะว่าเราสามัคคีกัน
สามัคคีชุมนุมหนูกำลังทำขั้นตอนอะไรอยู่คะลูกตอนนี้
ผูกถ่วง
ผูกห่วง
ถ่วง
บ่วงเหรอเพิ่งจบไปผูกห่วงนี่เอาไว้ทำประโยชน์อันใดคะลูกคะ
สาหร่ายมาเกาะ
ให้สาหร่ายมาเกาะเพื่อ่ที่จะเป็น
ใช เป็นที่อยู่ของน้องปลาตัวเล็กๆน่ารัก
อ๋อเป็นที่อยู่ของน้องปลาในอนาคตเพราะว่าเราต้องเอาก้อนนี้ทั้งก้อนลงไปปล่อยในทะเลถูกไหม
ถูก
โอ้ดูสินี่พวกนั้นน่ะมาดูซิทีมเนี้ยเขาเป็นอนาคตของชาติจำไว้ วิธีนั้นยังนั่งทะเลาะกันอยู่เลยจ้า
ค่ะต้องสามัคคี
ใช่อ่ะพวกเราเดี๋ยวนับ3 1 2 3พวกเราหัวเราะพร้อมกันนะ1 2 3นิกกี้ลูก
ครับ
ทำมาสักพักหนูเล็งเห็นถึงปัญหาไหมลูกยังไม่เสร็จสักทีเลย
ปัญหาคือมันมีจุดจุดหนึ่งครับพี่ก๊อตจิ
ค่ะ
น็อตมันไขยังไงก็ไม่เข้าครับ
มันไม่พอดีรูใช่ไหม
คือรูมันไม่พอดีครับ
อ๋อ
เบี่ยงมายังไงก็น็อตก็ไม่เข้า
ไม่เป็นไรถือว่าไม่ได้เป็นปัญหาเกิดจากเราเป็นปัญหาเกิดจากอุปกรณ์
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วก็ปลาก็น่าจะอยู่ได้เพราะว่าปลาก็ไม่น่าจะรู้หรอกว่าผมลืมใส่น็อต
ค่ะ ถูกใช่ยังไงโยนให้เป็นความผิดคนอื่นดีกว่า
ครับผม ถูกต้อง
โอเคดีมากอย่าไปบอกใครนะคุณผู้ชม
อย่าบอกใครนะครับ
ดีมาก
I'm going to any world you're coming from.
เสร็จแล้วนะคะการสร้างบ้านปลาของเราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยทุกทีมแล้วละค่ะตอนนี้เรากำลังจะนำบ้านปลานะคะไปปล่อยกลางทะเลลึกนะคะเพื่อให้น้องปลามาอาศัยเป็นที่อยู่อาศัยต่อไปในภายภาคหน้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะปล่อยลงไปอย่างไร ขอตัวก่อนนะคะเขาบอกว่าขอแรงผู้ชายไปช่วยยกบ้านปลาหน่อย
Of all my lonely nights and all the tears I cried, now that we're unified, they must be true. The things that people say when it's real, you know, it just takes control. This is our love. Everything is new. There's nothing I won't do to keep my heart with you. Come my way and stay for a while. Let's ignite with our passion.
2 1 1
เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะกับกิจกรรมที่ 2 ของเรานะคะ การสร้างบ้านปลานะคะ สร้างเสร็จก็มาปล่อยไว้กลางทะเลแบบนี้ให้เป็นบ้านของน้องปลานะคะ แต่กิจกรรมดีๆของ TARO Save the Sea ปี 3 ยังไม่จบค่ะ บรรยากาศแดดร่มลมตกแบบนี้ชิลๆแบบนี้เดี๋ยวฉันต้องขอไปแปลงร่างก่อน เพราะว่าคืนนี้จะมีปาร์ตี้กันค่ะ <laughs> กลับบ้านก่อนนะ
Where to?